สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับผม IT GARK-GARK นะครับผมก็วันนี้ได้มานำเสนอนะครับผมวิธีการใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับให้เพื่อนๆนะครับเป็นเทคนิควิธีการใช้งาน Google Chrome หรือว่าวิธีการบล็อกตัวโฆษณาหรือว่า บล็อกตัว Pop-up ของเว็บไซต์นั่นเองนะครับผมก็มาฝากเพื่อนๆนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ก็วิธีการนะครับผมง่ายๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เวลาเข้าเว็บไซต์ต่างๆ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเว็บไซต์พวกดูหนังฟังเพลงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะมี ป๊อปอัพขึ้นมาที่เป็นพวกโฆษณาบ้างนะครับ หรือว่าเป็น ป๊อปอัพที่ สร้างความรำคาญกับเรานะครับผมทีนี้เราก็มาดูวิธีการ ตั้งค่ากันเลยนะครับ เปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับผมขั้นตอนแรกนะครับ แล้วก็ไปที่มุมขวาบนตรงนี้นะครับ ที่เป็นจุดๆสามจุดเนี่ยนะครับผมกดเลยนะครับ แล้วก็มันจะมี setting นะครับ ถ้าของเพื่อนๆเป็นภาษาไทยตรงนี้มันก็จะเป็นตั้งค่านะครับผม กดไปที่ setting เลยนะครับ อ่านะครับผมหลังจากนั้นนะครับ เราก็เลื่อนตรงนี้มานะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับล่างสุดเลยมันจะมี show advanced setting นะครับผม หรือว่าถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเป็น ติด การตั้งค่าขั้นสูงนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม ก็ตรงนี้นะครับ กดไปเลยนะครับ พอกดเสร็จแล้วเนี่ยอ่านะครับ มันก็จะมีเมนูนี้ขึ้นมานะครับ ตัว content setting นะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยน่าจะเป็นเนื้อหา setting อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ติดตั้งค่าเนื้อหาข้อมูลอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับผมอ่าก็ดูตรงนี้แล้วกันนะครับ ก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ พอคลิกเข้าไปแล้วนะครับผมเราก็มาที่ เลื่อนดูมันจะมี ตัวเมนูที่เป็น pop up อยู่นะครับผมตัวนี้นะครับ เราก็คลิกตัวนี้เลยนะครับ คลิกตัวล่างสุดเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการ บล็อกตัว pop up ของหน้าเว็บนะครับผมสำหรับ Google Chrome นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปติดตั้งโปรแกรมเพิ่มนะครับ ก็สามารถติดตั้งหรือว่าตั้งค่าตรงนี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็นะครับในกรณีที่เราอยากจะ เพิ่มนะครับผมหรือว่า ยกเว้นนะครับตัวเว็บตัวใดตัวหนึ่งที่บางทีเราต้องการให้ pop-up ของมันแสดงนะครับ หรือว่าเรา ต้องการบล็อกเฉพาะ pop-up ตัวเว็บนั้นนะครับ เราก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับผม นะครับ ใครที่ติดตั้งตรงนี้แล้วก็คือเสร็จแล้วกด Done ตรงนี้นะครับผม แต่ถ้าอยากติดตั้งเพิ่มหรือว่าอยากเพิ่มนะครับ เว็บไซต์เหมือนที่ผมว่าเนี่ยนะ ก็ ไปตรงนี้เลยนะครับ มันจะมีตรงเพิ่มตรงนี้นะครับ เมนูตรงนี้ขึ้นมานะครับ เราก็คลิกเข้าไปเลยนะครับผม พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับผมมันก็จะมีตรงนี้นะครับ เราให้เราใส่เจ้าชื่อเว็บนะครับผม ใส่ชื่อเว็บเข้าไปเลยนะครับ อย่างเช่นนะครับ อันนี้ผมสมมุตินะครับผมเป็นเว็บดังๆแล้วกันที่รู้จักง่ายๆนะครับผมจะได้พิมพ์ง่ายๆนะครับ เป็นเว็บกระปุกนะครับ ผมก็จะพิมพ์ไปว่ากระปุกนะครับผม .com แบบนี้นะครับ แล้วทีนี้นะครับมาดูค่าที่เราต้องการจะตั้งนะครับ ตัวนี้ถ้าเป็น allow ตัวนี้ก็คือเรายกเว้น ให้มัน ทำงานปกติก็คือมันจะไม่บล็อกนะครับ ตัวที่เป็น ป๊อปอัพหรือว่าโฆษณานะครับ แต่ถ้าเราตั้งค่าเป็นบล็อกนะครับ โฆษณาหรือว่า popup ตรงเว็บที่เป็นเว็บกระปุก .com เนี่ย ที่มี popup ที่แสดงขึ้นมาเนี่ยมันก็จะถูกบล็อกไปด้วยนะครับผม อันนี้ก็แล้วแต่เราจะตั้งค่าเราสามารถกำหนดเป็นเว็บไซต์นะครับได้นะครับผมแล้วหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จนะครับ เราก็กด Done ตัวนี้เลยนะครับ แล้วเราก็สามารถนะครับผมเพิ่มรายชื่อเว็บไซต์อื่นๆนะครับ มากกว่า หนึ่ง เว็บไซต์นะครับ เข้าไปได้นะครับ ก็กดไปที่เมนูเดิมเลยนะครับ แล้วก็เพิ่มไปอีกนะครับผมก็จะสังเกตว่านะครับ มีเว็บไซต์ที่ผมได้ทำการบล็อกไว้นะครับ เมื่อครั้งแรกเมื่อสักครู่นะครับผมที่ ก็เป็นบล็อกแบบนี้นะครับ แต่ถ้าผมอยากยกเลิกตัวนี้ก็คือผมกด ตัวกากบาทตรงนี้ออกไปได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับผมแล้วก็กด Done ตัวนี้นะครับ นะครับผมแล้วก็กด Done อีกทีนะครับ เพียงเท่านี้นะครับผมเป็น วิธีการตั้งค่าแบบง่ายๆนะครับผมสำหรับบล็อก ตัวพวกป๊อปอัพต่างๆนะครับที่สร้างความรำคาญในการใช้งานอินเทอร์เน็ตของเรานะครับผม ก็สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่มีปัญหานะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้ที่ใต้คลิปนะครับ หรือว่าจะเข้ามาคุยกันที่ Facebook IT GARK-GARK นะครับผมก็ พิมพ์ตรงช่องค้นหานะครับ ตามชื่อบน YouTube เลยนะครับผมเป็นชื่อเดียวกันเลย สามารถเข้าไปคุยกันได้นะครับผมสามารถไปสอบถามปัญหาเรื่องคอมพิวเตอร์ปรินเตอร์ต่างๆนะครับกับเพื่อนๆที่อยู่ภายในกลุ่มได้นะครับผมก็มีหลายๆท่านที่สามารถให้คำตอบเพื่อนๆได้แน่นอนนะครับ นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับผมติดปัญหาอะไรก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะครับผมผมยินดีตอบทุกคอมเมนต์นะฮะก็ใครมี อะไรอยากแนะนำนะครับผมหรือว่าอยากให้ผมทำคลิป แนวไหนนะครับ ถ้าผมทำได้นะครับผมผมก็จะ ทำคลิปออกมาให้นะครับผมก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ หรือว่าใครจะอยากแนะนำวิธีการนะครับ หรือว่าเทคนิคต่างๆ ในการใช้งานคอมพิวเตอร์ มีเทคนิคดีๆ อยากเก็บไว้คนเดียวนะครับผมก็แบ่งปันให้เพื่อนๆได้ใช้งานกันด้วยนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์หรือว่า ส่งลิงก์ต่างๆเนี่ย ให้ผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาแปะใน กลุ่มแล้วก็ให้เป็นเครดิตของเพื่อนๆแล้วกันนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ